สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ นุชพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านป๊อกป๊อกนะคะ โคตรกากค่ะ ไปดูกันนะคะเออเรามาจอดรถนะคะ ด้านหลังร้านนะคะ มาถึงก็จะมารอที่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็จะรอรับอ่า คิว อาร์ Code นะคะ เขาก็จะดูว่าเรามากี่คน แล้วก็ไปเลือกนั่งที่โต๊ะได้เลยนะคะ สักพักหนึ่งพนักงานนะคะ จะนำ คิว อาร์ Code นะคะ ในการสั่งอาหารนะคะ ให้เราสแกนนะคะ แล้วก็เข้าไปสั่งอาหารนี่ค่ะ ป๊อกป๊อกโคตรกากนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงทุกคนค่ะ ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ริมถนนนะคะ อ่า เป็นเส้นถนน เก้า กิโลนะคะ แยกเลี้ยวเข้ามานะคะ ก็อ่าติดนะคะ ถนนที่อยู่ อ่า ริมรถทางรถไฟนะคะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โต๊ะก็เยอะมากนะคะ เราได้นั่งโต๊ะที่ สามสิบ นะคะ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นหลังคานะคะ นี่เลยบรรยากาศก็แน่นนะคะ ทานเสร็จก็มีคนเข้าออกตลอดเวลานะคะ คิว อาร์ Code สั่งอาหารมาแล้วนะคะ เมื่อเราสแกนเสร็จนะคะ เราก็สามารถนะคะที่จะเลือกเมนูอาหารเลยนะคะ อาหารก็จะมีทั้ง อ่า signature ของร้านนะคะ ก็คือป๊อกป๊อกนะคะ แบบน้ำแบบแห้งนะคะ เกาเหลานะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือจะเป็น อ่า ท็อปปิ้งพวกของทานเล่นนะคะ เมนูทานเล่นก็มีนะคะ น้ำนะคะ ก็มีทั้งน้ำเป๊ปซี่ ก็คือมีน้ำทั่วไปสามารถที่จะสั่งได้เลยนะคะ เมนูก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็กดให้ทุกคนได้ดูนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะแวะมาทานนะคะ นุชเห็นคนรีวิวเยอะมากนะคะ ก็เราเลือกอาหารที่ตามต้องการเลยนะคะ เราอยากทาน อ่า อะไรนะคะ นี่นุชให้ดูนะคะ เมนูอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ก็เมนูอาหารก็จะสะดวกสบายแล้วเดี๋ยวนี้สแกนปุ๊บก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ อ่า พอเรากดสั่งไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าร้านนะคะ นี่เลย พอเสร็จแล้วนะคะ จำนวนเพิ่มลงในตะกร้าเรียบร้อย เราก็กดสั่งอาหารนะคะ ทางระบบนะคะก็จะบอกว่ากำลังส่งเมนูนะคะ ไปทางร้านแล้วเห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ รอสักพักนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยทุกคนนะคะ ประมาณ เอ่อ ไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ ก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะมีจุดน้ำดื่มนะคะ ฟรีน้ำแข็ง ฟรีน้ำ แต่ต้องบริการตัวเอง อ้าว มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบป๊อกป๊อกโคตรกากแบบน้ำ แล้วก็ป๊อกป๊อกโคตรกากแบบเส้น แบบแห้งค่ะ แบบแห้งนี้จะมาด้วยน้ำซุปนะคะ เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปนี้ก็จะมาแบบนี้ เราสั่งแบบ signature เลยนะคะ ทุกคน ก็แล้วแต่ว่าดูเอาแล้วกันนะคะ ว่าใครอยากทานแบบไหนนะคะ คือน่าทานมากทุกคน นี่คือ อ๋อ เมนูนี้นะคะก็จะจะ